เรื่องแบบละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ว่ารู้สึกท้อบ้างไหมคะ
โอ้โห คนเนี้ย อันต่อไปเนี่ยพี่บอกได้เลยปากก็จำได้เธอเอาที่มันยากๆกว่านี้ได้ไหม
คิดออกเดี๋ยวบอกเอง สวัสดีค่ะ พบกับรายการคิดออกเดี๋ยวบอกเองนะคะสำหรับเทปนี้นะคะ ก็เจอกับมดอีกเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้นะคะมดไม่ได้มาคนเดียวนะคะมดมาเป็นคู่ค่ะ แต่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่อกิวนะคะวันนี้คิดออกเดี๋ยวบอกเองตอนจะรอดหรือจะร่วงเมื่อชวนพี่เวอร์มาเล่นเกมค่ะ
โหต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะคะ ที่น้องกิวจะมาสัมภาษณ์พี่เวอร์วันนี้ จะบอกให้ว่าเราไม่เคยสัมภาษณ์พี่เวอร์แบบจริงจังนะคะ ในรายการของเราเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องกิวนะคะ จะมีคำถามอะไรที่จะมาสัมภาษณ์พี่เวอร์บ้าง ไปกันเลยดีกว่าค่ะไป
ไปกันเลย
คิดออกเดี๋ยวบอกเอง สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็มาเจอกับพี่เวอร์เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นรายการนะคะว่าเทปนี้เป็นเทปพิเศษนะคะ ที่เราจะมาสัมภาษณ์พี่เวอร์ เพราะว่าเราไม่เคยสัมภาษณ์พี่เวอร์เลยตั้งแต่ผ่านมาให้แต่พี่เวอร์เล่นเกมอย่างเดียว
อืม ได้
แต่ตอนนี้
โอเค
น้องนะคะ น้องกิวนะคะ จะเป็นคนสัมภาษณ์พี่เวอร์เองอ่ะ
น้องกิว
ใช่
เราขายย่างเกาหลีอยู่เหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่นะโอเค
ก็คือหนูอยากรู้ว่าพี่เวอร์เปิดบริษัท Nine Bever Film มากี่ปีแล้วคะแล้วก็แรงบันดาลใจที่เปิดบริษัทค่ายนี้ขึ้นมาคือแรงบันดาลใจอะไรคะ
แต่ก่อนพี่เป็นนักแสดงก่อน พี่เป็นนักแสดงตั้งแต่ ปี 2528อุ้ย ยังไม่มีใครเกิดเลยเว้ย
หนูเกิด45
แล้วพี่ก็เป็นนักแสดงมาเรื่อยๆคราวนี้ในยุคพี่เนี่ย พอนักแสดงมันก็จะต้องมีอะไร ธุรกิจควบคู่ใช่ไหม เปิดผับ เปิดผับอันนี้เป็นที่นิยม เปิดร้านตัดเล็บ สมัยก่อนยังไม่มีพวกสปาอะไรพวกนี้เทคโนโลยีไม่มี แล้วก็พี่มานั่งคิดเอ้ยแล้วพี่จะทำอะไรดีอะแล้วคราวนี้พี่ก็เล่นบูเยอะ แล้วพี่ก็เลยตั้งใจว่าพี่เปิดบริษัทปืนกับบริษัทเอฟเฟกต์ดีกว่า แล้วก็ไปร่วมงานกับหนังนอกมาหลังจากนั้นพอช่องเจ็ดเห็นช่องเจ็ดก็เลยถามว่าพี่อยากลองทำแอคชั่นบ้างไหม ก็เลยเริ่มเปิดบริษัทตั้งแต่ประมาณแถวๆปี56 57ประมาณนี้แล้วก็ส่งเรื่องเนี่ยเข้าให้กับช่องเจ็ดช่องเจ็ดก็อนุมัติแล้วเราก็เลยได้ลองทำแต่ในระหว่างนั้นก็ยังเล่นละครอยู่นะ แล้วก็เรื่องแรกก็เป็นเรื่องเนตรนาคราชพอเรื่องแรกมันประสบความสำเร็จเนี่ย ช่องก็ให้ทำเรื่องสอง ก็เลยเราก็เลยทำมาเรื่อยๆแบบนี้เลย ใช่มันก็เหมือนกับนักแสดงทั่วไปที่ไปทำประกอบอาชีพอะไร อีกแบบหนึ่งอ่ะแต่พอดีเราก็เลยใช้อาชีพที่เราเป็นอาชีพเดิมไปเสริม แล้วก็พัฒนาแล้วก็ขยายตัวเองออก จนวันนี้ก็มาเป็นผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับแล้วก็เป็นบริษัทก็เปิดมา อ๋อก็ตั้งแต่ปี56นะครับนี่มันปีอะไร 68 68ก็10
68
11ปี12ปี ใช่ใช่นั่นแหละครับ
แล้วก็อย่างที่ได้เกริ่นไปลงในเพจว่ามีโปรเจกต์เกี่ยวกับภาพยนตร์ของเรา3เรื่องอันนี้พี่ว่ามีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับไหม
ครั้งแรกเลยอ่ะพี่เล่นหนังก่อนจะมาเล่นละคร กับผู้กำกับที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นนะกับคุณบัณฑิตฤทธิกล ที่ทำบุญชูอ่ะ ที่ทำบุญชูแล้วก็พี่เจี๊ยบวัชระปานเอี่ยมวงเฉลียงเขาก็ทำหนังพี่ก็เล่น แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ เริ่มมาเล่นละครถูกไหมครับแต่ครั้นี้พอเรามาเป็นผู้จัดเราก็มีความคิดเห็นว่าเอ้ยเราอยากทำหนังนั่นแหละแต่เป็นละครคราวนี้เราก็ถ่ายทำเป็นหนังมาโดยตลอดโดยที่เราก็เคยคิดอยู่เสมอว่า ถ้าวันหนึ่งมันประจวบเหมาะเราก็จะทำหนังเป็นของตัวเองเหมือนกัน มันก็เลยเกิดโปรเจกต์3โปรเจกต์ที่เห็นกันอยู่ใน IG ตอนนี้นะครับมี 8-8 for Survivor 35 วันมังกรแล้วก็3วัน7วัน ก็จะมีบู๊1เรื่องนะครับแล้วก็มี หนังที่เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอด นะครับเรื่องหนึ่งแล้วก็หนังผีเรื่องหนึ่งมันก็เลยเกิดโปรเจกต์3โปรเจกต์ที่มันเป็นการวางโปรเจกต์มาแล้วซึ่งคาดว่าน่าจะค่อยๆทยอยทำทีละเรื่องนั่นแหละครับ
แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่พี่เวอร์น่าจะอยากจะแจ้งให้แฟนๆละครรู้เรื่องที่เกี่ยวกับว่า ค่ายเราแต่ก่อนอะทำบูแอคชั่นมาตลอดแต่หลังๆอะค่ะเราเริ่มเหมือนกับไม่ได้มีความแอคชั่นมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เวอร์มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆไหมคะ
คือ หนึ่ง หนังกับละครนะโดยการนำเสนอมันก็มีความแตกต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันมีเรื่องของตั้งแต่13บวกททหาร18บวกใช่ไหมครับ ตอนนี้เราเคยนำเสนอบู๊ที่เป็นลักษณะบู๊รุนแรง เข้าไปในโทรทัศน์เนี่ยอย่าลืมว่า ภาวะของผู้ชมมันจะต่างกับการทำหนัง คราวนี้ความเข้มข้นหรือความดุเดือดของบู๊ที่เราทำลดหลั่นลงมาเนี่ย มันก็มีองค์ประกอบในเรื่องของงบประมาณด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับอันนี้ก็คงทราบกันดีด้วยเศรษฐกิจที่มันค่อยๆถดถอยลงเงินที่มันทำมันก็ค่อยๆถดถอยตามมันก็ต้องทำตามที่เราได้รับบัตรเจ็บมาแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ยังคงความที่อยู่เป็นเนื้อคุณภาพอยู่ข้างใน แต่ไม่ต้องห่วงในอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวเราจะกลับไปเติมในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราก็เริ่มเบาลง นะครับเราก็ได้รับ feedback ตรงนี้มาเยอะไม่ใช่ว่าเราจะนิ่งดูดายหรือว่าเราจะไม่ได้สนใจ เราก็รับคำติแล้วก็รับคำชม สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ที่เรามารวบรวมข้อมูลและที่เราได้รับก็คือว่า มันเหมือนกับว่าบูเราน้อยลง ก็เราก็ตั้งใจไว้แล้วนะครับว่าเดี๋ยวในโปรเจกต์ต่อๆไปเราก็ค่อยๆเติมในสิ่งที่เรารู้สึกว่าคนดูรู้สึกว่าเอ๊ะมันขาดหายหรือมันลดน้อยลงอันนี้อยู่ในโครงการที่บริษัทให้ความสำคัญอยู่แล้วครับ
แล้วก็หลังจากนี้ค่ะพี่มีแนวคิดที่จะมีโปรเจกต์อะไรเพิ่มไหมคะในอนาคต
ก็ยังทำซีรีส์ให้กับทางช่อง 7นะครับมีภาพยนตร์ที่เรากำลังวางโครงการอยู่ ก็ เรายังคงทำทั้งละครกับซีรีส์เหมือนเดิมนะครับจะเป็นรูปแบบไหนนั้นเดี๋ยวต้องติดตามกัน นั่นแหละครับ
ใช่โอเคเราถามพี่เวอร์มาน้องกิวพอได้ข้อมูลพอสมควรแล้ว
กิวไม่ถามอะไรเลยเหรอ กิวนั่งนิ่งเราเนี่ยนะเอาสักคำถามไหม
หนูอยากถามพี่เวอร์ว่าถ้าพูดตรงๆแบบเดี๋ยวนี้กระแสแบบ เรื่องแบบละครไทยอย่างเงี้ยค่ะพี่เวอร์รู้สึกท้อบ้างไหมคะ
ไม่ท้อ แต่อย่างนี้ วิกฤตที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ผมเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะพลิกกลับมานะครับพฤติกรรมคนดูมันเปลี่ยนมันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเนี่ยเราต้องพุ่งเข้าหาทีวีใช่ไหมครับเช่น มีละครตอน สองทุ่มครึ่ง เราต้องรีบกลับไปเพื่อจะไปดูละครเรื่องนี้ หรือ มีฟุตบอลเตะอยู่เฮ้ยต้องรีบกลับไปเพื่อจะไปหาทีวีเพื่อจะดู แต่ตอนนี้ โลกมันมีอันนี้ละใช่ไหมครับโลกมันมีอันนี้พฤติกรรมในการที่มนุษย์สามารถที่จะเลือกเวลาและวันตามที่ตัวเองจะสะดวกในการที่จะเสพในสิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ย มนุษย์อยู่เหนือกว่าตรงนั้นฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่ในนี้หมดละใช่ไหมครับมันจะอยู่ในนี้หมด ฉะนั้นจากทีวี คนเข้าหาทีวี ตอนนี้มันกลายเป็นทีวีต้องเข้าหาคนมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพของพฤติกรรมคนดู แต่ทำไมมันดูเหมือนไม่เปลี่ยนแปลงได้ทันทีเพราะบางอย่างโครงสร้างที่มันใหญ่และเคยทำกันมานานหลายสิบปีเนี่ยการที่มันจะปรับอะไรแบบหนึ่งได้เนี่ยมันคงต้องใช้เวลามันจะเปลี่ยนเลยทันทีไม่ได้อย่าลืมนะครับโครงสร้างของโทรทัศน์หรือสถานีโทรทัศน์ที่เขาลงทุน ที่เขาวางโครงสร้างแต่พฤติกรรมของมนุษย์มันเปลี่ยนฉับพลันมันไม่มีการเปลี่ยนเป็นขั้นบันไดมันเป็นเปลี่ยนฉับพลันทันทีด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ต ถูกไหมครับแล้วก็ช่องทางของการที่มันสามารถที่จะ ไปหาดูได้มันง่ายกว่าเดิมเยอะ
ง่ายกว่าเดิมมาก
ใช่แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้าทุกสถานีรวมถึง Nine Bever Film ก็จะมีกับการปรับเปลี่ยน ตามสถานการณ์ของคนดู นะครับจากแต่ก่อนเราอาจจะนำหน้าคนดูแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วคนดูนำหน้าเราใช่ไหมครับแล้วก็ความรวดเร็ว ความยาวของซีรีส์เรื่องหนึ่งสมัยนี้มันก็เป็นสั้นลงละใช่ไหมครับ มันเราเปรียบเทียบได้เช่นว่าเวลาเราดูข้อมูลอะไรข้อมูลหนึ่งเนี่ย5 วินาทีแรกถ้าไม่สนใจเรารูดทิ้งแล้วไปดูข้อมูลอื่นต่อใช่ไหมครับการเปลี่ยนแปลงของการนำเสนอซีรีส์เนี่ยมันก็จะสั้นลงละ สั้นลงกระชับแล้วทำไงให้คนดูติดแล้วก็อย่ามาก EP อย่ายืดเยอะมากนั่นแหละ
ตอนนี้เราก็ได้ทำความรู้จักและได้คุยกับพี่เวอร์จนแบบหอมปากหอมคอค่ะเดี๋ยวเราจะมา
หอมปากหอมคอแปลว่าอะไร
รู้จักกันแบบลึก
พอประมาณหนึ่ง
พอประมาณนึงแล้ว
แหมนี่ลึกซึ้งกันนะ
ไม่ได้นี่ไม่ได้
โอเคอ่ะ
พอประมาณนึงแล้วค่ะ
เออ
เราก็จะมาเล่นเกมทดสอบความจำของพี่เวอร์ดีกว่าค่ะว่าตั้งแต่พี่เวอร์เปิดค่ายมาพี่เวอร์จำโปสเตอร์ละครตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
โปสเตอร์เลยเหรอ
โปสเตอร์ละครค่ะ
มาลองดู
เราไปดูกติกาเกมกันเลย
ไปเลย
กติกาการเล่นเกม เป็นเกมที่ทบทวนความจำของพี่เวอร์ในการเป็นผู้จัดและผู้กำกับละคร 11 ปี 14 เรื่อง ว่าจะจำละครค่ายของตัวเองได้มากแค่ไหน โดยเพียงแค่ดูรูปโปสเตอร์ละคร แต่จะไม่ให้ง่ายเกินไป โดยจะให้พี่เวอร์ดูแค่เสี้ยวหนึ่งของโปสเตอร์ จะมีโปสเตอร์ละครให้ 14 เรื่อง โปสเตอร์ละ1คะแนน สามารถขอดู choice ได้ จะมีเพียงแค่3 choice ถ้าพี่เวอร์ทำคะแนนได้7คะแนนขึ้นไป พี่หมดและกิวจะต้องทำตามคำสั่งของพี่เวอร์ แต่ถ้าพี่เวอร์ได้คะแนนน้อยกว่า7คะแนน พี่เวอร์จะต้องเต้น TikTok
โอเคค่ะเมื่อกี้เราก็ฟังกติกาจบไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่เวอร์จะทายละครของตัวเองได้กี่เรื่องไป ไม่อะไรอยู่
เห็นอยู่อ่ะตอบได้เลย ใช่พวกวะไม่แน่ใจ หรือไทยพอดี
ใช่
แล้วดู choice ได้ไหม
ได้ค่ะ on air เมื่อปี 2562 มีมาแล้วหลายเวอร์ชั่น
โอ้อีสีแดง
อ่า ถูกไหมคะถูกไหมคะ
ตอนแรกอะพี่มองว่าเป็นผ้าโพกผ้าอ๋อเป็นขอบอินซี
อ๋อมันเป็นแบบตรงนี้
อ่า
เหมือนนะ
อินซีแดงพี่นึกว่าคนโพกผ้าอ่ะ
ภาพที่สองก็คือเลื่อนไปทางนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า เอ๊ะ
โอ้ยอันนี้ตอบได้ตอบได้เลย แล้วพี่จะบอกให้ด้วยว่าคนขวาคือใครคนซ้ายคือใครด้วย
อ่า ง่ายมากค่ะ มีจะดู choice ไหมคะ
คุณกระทิง
อ่า
ว้า
เพราะคนขวาคืออลิฟไม่ใช่ออยคนซ้ายคือซี
อ่าสุดยอด
เห็นป่ะแจ๋วปะล่ะ
สงสัยหลุมพี่พจน์จะโดนแล้วแหละ
ต่อ
อุ๊ยอันนี้อันนี้ง่ายไหมคะ
โอ้อันนี้ใครจะ นี่คือเธอถ่ายนมคนเหรอ หัวนี่ยากว่ะ
จะดู choice ไหม
อันเนี้ยไม่ต้อง choice เลย
อ่า
พี่ว่าคนนี้คือออฟชนะพล
อุ๊ยอุ๊ยถูกไหมถูกไหมใช่ไหม
แต่ออฟมันเล่นอยู่สองเรื่อง
อ่า
พี่ว่ามือเหนือเมฆว่ะ
ถูกไหมคะ
ถ้าไม่ถูกเอ้ยถูกเหรอ
อ่า
เห็นไหม
สุดยอด
แล้วออฟด้วยใช่ป่ะ
ใช่ ก็ละครค่ายตัวเอง
คนเนี้ยอันต่อไปเนี่ยพี่บอกได้เลยปากก็จำได้
เออ
ยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่ม
อ่า
เจ๋งปะล่ะ
ได้หลายเรื่องเลยนะพี่ยุ้ย
จะรู้ช่วย
เน่นาคราชนะ
ผิดไหม
อุ้ยผิดด้วย
ผิดค่ะ ชื่อเรื่องเล็บคุดนะคะ
อ๋อ
on air เมื่อปี 2561 ค่ะ มีคุณยุ้ยเจียนเป็นนักแสดงนำ
อย่างนี้พี่ถือว่าพี่เสียครึ่งคะแนนเพราะพี่จำดาราได้นะ
ไม่ได้ค่ะ เสีย1 คะแนน
โอเค
แล้วเฉลยไปมาก
อย่าเพิ่งเฉลยสิเธอยังไม่
เรื่องนี้ไม่น่ายากนะ
เรื่องต่อไปพี่บอกได้เลยคนซ้ายคือเอสกันตพงศ์ คนขวานะคนขวาเป็นเปรี้ยวมั้ง ไม่แน่ใจว่ะ เดี๋ยวนะ มันมีสองเรื่องอะ ระหว่างล่าท้าชนกับเล็บคุดอะ
พี่ลองตอบมา
พี่ว่าล่าท้าชนเหรอ
ถูกต้อง
เอ
เห็นไหม
อสุดยอด
เธอมีที่มันยากกว่านี้โอ้โห
อันนี้
เรื่องเนี้ยเรื่องต่อไปเนี่ยพี่จะบอกได้เลยว่าไอเนี่ยคือบิว
แหม
นะ ที่แบบเธอเอาที่มันยากๆกว่านี้ได้ไหม
โอ้โหอันนี้
เนี่ยเสาห้า
โห โหไปเลยผ่านเลยข้อนี้
มันง่ายมากเลยนะเมื่อกี้โอ้โห
โอ้โห อันนี้ก็โคตรง่าย นะ อันนี้เป็นรูปพญานาค แล้วก็เอางี้ว่าพี่ใบ้ให้หนักกว่านี้อีกเปิดโปสเตอร์ใหญ่อันนี้นะ เปิดโปสเตอร์ใหญ่อันนี้นะรูปนี้จะอยู่ข้างบนขวามือ จาก compose ภาพนะแล้วข้างล่างอ่ะจะเป็นมิกเป็นหลุยแล้วก็เป็นเปรี้ยวอยู่ตรงกลางแล้วภาพเนี้ยทรงเนี้ยอยู่ขวาเฟรมบนถูกไหมแม่โขง
ถูกต้องค่ะ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว พี่บอกได้เลยว่าคนขวาเนี่ยคือเอสกันพงศ์คนซ้ายเนี่ยคือฮาน่าลีวิส
ต่างจากอันอื่นนะ
เก่งป่ะ
สุดยอด
สุดยอด
กุหลาบกรอบเพชร
ถูกต้องค่ะ
เออ
คนเนี้ยอดีตเนี่ยเป็นมิสยูนิเป็นมิส ยูนิเวิร์สอะไอกี้อะนะแล้วข้างๆเขาเนี่ยข้างๆเขาน่าจะเป็นทันมั้ง อันนี้เรื่องนี้นาคราช
เป็นถูกไหมคะ ถูกเป็นเรื่องแรกของไทยใช่ไหมคะ
มีอะไร ใช่อันนี้คนข้างๆเป็นใครคนข้างๆน่าจะเป็นโอ้โหอันเนี้ยแบงค์
อันนี้ เราเอา
เธอเอาที่มันยากๆกว่านี้ได้ไหม
แบบ
ถ้ายากกว่านี้ก็คือแค่ background
คนซ้ายมือของแบงค์อ่ะเป็นปูเป้ โอ้ยคทาสิงห์
ถ้ายากกว่านี้ก็ background แล้วค่ะ
แล้วคือเห็นกระทาขนาดเนี้ย
ถูกไหมคะ ถูกต้อง ถูกต้อง
โอ้ยอันนี้ก็ยุ้ยเจรนันท์ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
คนนี้เหรอ
เฮ้ยพี่
ไม่บอกไม่บอก
อ่ะ
ใช้ได้นะคะ
ตอนนี้ไม่ใช่ยุ้ยเหรอ โอ้อันนี้ยากเว้ย อันนี้แม่งยากแล้ว ช้อยมาเลย
On air เมื่อปี 2565 ค่ะ เป็นหนังต่อสู้ ชื่อหนังเต็มอาวุธ ผู้กำกับคือ คุณเฉลิมวงศ์ศิลป์ค่ะ
วงพิมพ์
ใช่
เออ เฉลิมวงพิมพ์ คุณพูดแบบนี้ผู้ยิงผมก็ต้องยิ่งรู้เลยวะไอ้นี่ไอ
มันเฉลยเยอะทุกภาคอะช้อยอะ
อันนี้เรื่องแง่หลุยเป็นพระเอก นี่เอางี้ดีกว่าให้ผมทายดีกว่าชื่อเรื่องมันใช่ละ แต่ อ๋อไอ้การ์ตูน ตาของการ์ตูน ใช่ไหมใช่ ตาของการ์ตูนชื่อเรื่องขวางทางปืน
ถูกไหมคะ
ถูกต้องติ๊ง
คือ
พวกคุณกินผมยากแล้วว่ะ
ช้อยคือง่ายมากอะ โอ้โห
โอ้ยอันเนี้ย เอางี้ดีกว่าว่าอีโลโก้เนี้ยอยู่ตรงไหนของโปสเตอร์นี้ดีกว่าเนี่ยอันนี้เลยดีกว่า นี่อันนี้ตอบยากเพราะว่ามันเป็น background โลโก้หรือไทยบดี
อ้าว
ถูก
ถูกไหมคะ
มันมีสีเดียวเลยค่ะ
กี่โมง
อุ้ยอันนี้ยากเหมือนกันเว้ย
โอ้ดี
อันนี้คุณให้แต่ไหลมานะคุณก็เกินเหตุป่ะวะปากคุณก็ไม่ให้
ก็พี่บอกว่าหนูให้แต่ง่ายๆ
เออปรับช้อยให้มันยากนิดนึงแล้ว
เดี๋ยวนะดูจากลักษณะ background อะ แม่งหนังไอ้ละครเรื่องเนี้ย ต้องแรกๆเลยเพราะดูจาก background แล้วเนี่ยยังเป็น background ลาวๆอยู่เอ้ยเฉยๆอยู่
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว
โหนี่ยากเว้ยเพราะมันไม่เห็นอะไรเลยมันเห็นแต่ไหล่กับแก้มไง มันไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
รู้แล้วรู้
ใบ้มาเนี่ย
คือ
เอางี้คุณไม่ต้องใบ้ปีดีกว่าคุณถ้าคุณจะใบ้นะ
อ่า ได้ค่ะ
คุณใบ้ คุณจะใบ้เป็นชื่อเรื่องเหรอ
เดี๋ยวหนูจะใบ้ให้พี่เอง
อ่ะ
อันนี้เป็นละครเย็น
โอ้นี้ก็โคตรง่ายอีกละครเย็นค่ายนี้ทำไม่กี่เรื่องเอง
ก็เป็นละครเย็น
หนังจะมีความเป็น
ไม่
หนังไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า
เป็นละครเย็น
ละครเย็นเหรอโอมยาไฟ เอ้ยไม่ใช่ อ๋อ อะไรวะภูเขาเงาพยัคฆ์ ใช่ไหม
ถูกไหมคะ
เออผมมีโอ้โหนี่ภาพตรงไหนของภูเขาเงาพยัคฆ์วะเนี่ย
ไหลไหล
ไหลใครอ่ะ
ภูมิ
โอ้โหไหลภูมิด้วย
ใช่ไหม
อ่าโอเค
ไหลภูมิ
เรื่องสุดท้ายแล้วค่ะ
เรื่องสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย
อันนี้ไม่น่ายากนะ
อันนี้ยากยากเหมือนกันว่ะ
อุ๊ยเอาดี
เฮ้ยอันนี้แม่งไม่ผ่านตาเลยอ่ะมือใครก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
มีสองเรื่องอ่ะ ถ้าไม่โอมพญาไฟก็ โอมพญาไฟเนี่ยแหละ ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยพี่ตอบถูกกี่ข้อวะเนี่ย
เดี๋ยวดูดิ
ผิดประมาณ2 ข้อ
รวมคะแนนให้พี่เวอร์
เดี๋ยวรวมคะแนนให้
ไอ้หนู
เพื่อนรวมคะแนนให้
เป็นคนพี่เป็นคนออกแบบโปสเตอร์เองไม่มึงจะจำไม่ได้เหรอถูกไหม เออโหกินพี่ยากนะน้อง
ระดับ ค่ะเจ้าของค่าย
ใช่
ระดับผู้จัดแล้ว
ผิดข้อเดียว
ผิดไปข้อเดียวเป็นไงบ้างคะพี่เวอร์กับเกมที่น้องให้พี่เล่นทบทวนความจำ
ก็โอเค ดีดีที่พี่ไม่เสียฟอร์มไง ใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเฮ้ยพี่ว่าไม่ทำงานจริงหรออะไรเงี้ย
เออ
เอางี้ดีกว่าพี่เวอร์อยากทำโทษอะไร
ผมจะให้คุณเอาไปซื้อกาแฟให้ผม
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะ
แล้วก็คุณก็ไปถ่ายตั้งแต่คุณไปซื้อเลยที่เซเว่นแล้วคุณก็เดินไปเลยเอามาให้ผมที่โต๊ะ
คาเฟ่ค่ะ
ใช่แล้วคุณก็ถ่ายไปเลยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วคุณก็ถ่ายนะถ่ายเสร็จแล้วคุณก็เดินไปเลยพี่เอาให้ผมนู่นหนึ่งแก้วบัตรเดี๋ยวนี้ไป
โอเค ได้เดี๋ยวขอ
คุณ ใช้เงินคุณด้วย
โอเคเดี๋ยวเราขอจบก่อนแล้วกันนะคะก็ขอบคุณพี่เวอร์นะคะที่เป็นแขกนะคะสำหรับรายการเราตอนนี้ก็
อ่า ครับ
อย่าลืมติดตามนะคะกด Subscribe กดติดตามช่อง Nine Bever Films นะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนหรือทำอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคอมเมนต์หรือคำชี้แนะเพิ่มเติมนะคะก็แจ้งใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมดกิวแล้วก็พี่เวอร์ทั้ง 3คนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่เวอร์
ไปเธอไปซื้อมาเลย
คิดออกเดี๋ยวบอกเอง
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 คิดออกเดี๋ยวบอกเอง